โอ้ยจาน
อะไร
โอ
เรียกกู้เครื่องไปเลยเนี่ย
ยจาน หวยไม่ถูกเลยลวดงวดที่แล้วอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
กูแทงไปครับใบอะไรก็ไม่รู้
เอะอะก็โทษแต่อาจารย์แล้วไม่โทษฟ้าโทษสวรรค์มาแต่ไม่ได้ถ้าอาจารย์ให้ถูกเดี๋ยวผิดกฎสวรรค์เขา
ไม่ได้อาจารย์มันแบบ ให้ไม่เคยถูกเลยนะผมพูดจริง
เอาให้ถูกก็มันก็แล้ว
เลิกทำเถอะเพจอะ
แต่จังหวะคนจะถูกมันก็อยู่ที่ดวงเข้าใจไหมกลับเลขเอาสิเอานู่นเอาท้ายมาใส่ตรงนี้นี่คนถูกเยอะแยะก็เอาของมาถวายอาจารย์เยอะแยะไปหมดอ่ะรองเท้าแตะมั่งขวดเปล่าพัด <laughs> มึงไปไหนมันอ่ะ
อู้มาจากนค
นครศรีธรรมราช
รสวรรค์
เฮ้ยอันนั้นมันเหนือแล้ว
มันอยู่ใต้กำแพงเพชร108 โลพอดิบพอดี
คุณพ่อ
คุณพ่อที่อยู่นครสวรรค์
คุณแม่
นครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชอยู่หนาราชเดี๋ยวหลังราช
หลังรัฐ
หลังราชไอ้ที่มีบัตรที่มีไฟเขียวๆ
โอ้นั่นแหละบ้านผม
เดี๋ยวต้อง
ไม่ใช่เขาขายกะหรี่ปั๊บ
ใต้จริงเหรอเนี่ย
ไม่ได้โม้
จะเรียนแบบได้
ได้
เหมือนอาสมรักเลยไหนพูดไม่ได้โม้สิ
ได้ ไม่ได้โม้
เฮ้ยมึงเรียนแบบนี้เลิกไปเลิกเป็นลูกศิษย์อาจารย์ดีกว่า
แล้วผมทำอะไรกินอาจารย์
ผมหาทางรวยให้คุณได้ครับคุณคมคิด
เป็นเล่นไหมนะปวดหัวเลย
จริงๆโลกเลขแล้วถ้ามันไม่มีดวงก็อย่าไปแทงมันถ้าเล่นหวยไม่รุ่งเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปมุ่งทางอื่น
นี่
ไอ้เป็นพรีเซนเตอร์ไหมลูก
ลองดูได้จ้ะ
เอ้ยหน้าตาอย่างเองได้คุ้นๆเหมือนเคยเล่นโฆษณาอะไรป่ะ
ไม่เคยเลย
เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้เดี๋ยวเราขอ test กันนะง่ายๆแต่สมมติเองเป็นพระเอกหรือพระเอกต้องเข้มๆเจอผู้หญิงปุ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้ามึงโกงมาก <laughs> แต่เป็นตัวโกงอ่ะ
เฮ้ยสวัสดี
ว่าผู้หญิงวิ่งไปแล้วหัวเราะ
ได้ไหม
ที่กูไม่เข้าใจว่าเขาก็จ้างมึงไปเล่นยังไง
ผมเล่นดีนะเมื่อกี้
acting อย่างนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้เดี๋ยวอาจารย์จะทำหนังส่งขายฮอลลีวูด
เอ้ย
ถ้าเองเล่นได้อาจารย์จะพาไปส่ง casting
อ่าฮะ
หาโมเดลลิ่งอยากจะวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ตุงกิ้งกิ้ง
เฮ้ย
ซิงเกอร์วิ่ง
เฮ้ย
ลิงกระติ้ง
ไม่
ลิงกิ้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 งตีริงกิ้งกิ้ง
จริงพออาจารย์มาเหอะจะทำแล้วก็ทำสักทีเถอะปะ
ง่ายๆเลยลูกเนี่ยเห็นน้ำแก้วนี้ไหมมึงอย่าใกล้มาก <laughs> ในเรื่องอาจารย์ไม่มีอะไรมากเลยพระเอกเดินมาหิวน้ำอยากจะกินน้ำปุ๊บกินปุ๊บอร่อยแค่นั้นเองเล่นได้ไหมเนี่ย
อ่า อ่า ได้อยู่
ไหนลองสิสมมุติ and action เขาเป็นใครไม่มีใครรู้ขนาดผีหน้าอ่อนพันผูกก็ไม่อาจจะระบุชื่อเขาได้
สดชื่น
มึงเล่นให้มันดี <laughs> เฮ้ยมันอย่าให้เสียชื่อเพจผ่ามทีวะ
ผมว่าได้รับนี้
รอบนี้ได้นะเข้าใจ
ขอที
feeling ต้องได้ and action เขาเป็นใครไม่มีใครรู้ขนาดผีหน้าอ่อนพันผูกก็ไม่อาจจะระบุชื่อเขาได้
โอ้
<laughs> มึงเกินก่อนดิสัญญากูทำใช่ไหมแต่มึงสมมติกูมึงไปฮอลลีวูดปุ๊บมึงดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมึงจะกลับมาหาพวกกูอีกไหม
โอ้ยไปตั้งแต่เปี้ยงแรกแล้ว
<laughs> เอานะเอานะ
โอเค
เดี๋ยวดีๆนะ and action เขาเป็นใครไม่มีใครรู้ขนาดนี้เนี่ย
สดชื่น
ขอตบสักที
อะไรอ่ะ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยต้องทำให้ดูต้องทำให้แม่งทุกอย่างไอ้ชิบหายเอ้ยมึงรอกูแป๊บพวกนี้แม่งไม่ได้เรื่องสักอย่างไอ้ชิบหายเนี่ย หอม หอมหลายเนี่ยคิดเอ้ย เอ้ยโอ้โหเนี่ย เล่นไม่ได้สักทีนี่ตัวช่วยมาแล้วเสียดายมากเลยเนี่ยน้ำเปล่ามึงเล่นไม่ได้มึงต้องเอานี่ของดีเลยนะ
อันนี้นะ
เออเล่นดิมึงเล่นใหม่ดิว่ามึงเล่นได้แล้วรอบเนี้ยอ่ะพร้อมนะ and action เอ้ย นี่ไง
โอ้ อร่อยอ่ะ
แค่เนี้ย
แค่ฉีกซองก็ปลดปล่อยความหอมเกินต้านทาน กับผงละเอียดกักเก็บความหอม กลมกล่อมที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ เต็มรสกาแฟในซอง NESCAFEBlendandBrew
cut แล้วพี่เดี๋ยวส่งเทปอันนี้ไปฮอลลีวูดเลย
ก็บอกแต่แรกให้ของอร่อยอร่อยกินก็จบแล้ว โอ้ให้กินน้ำปงน้ำเปล่าผมก็เหนื่อยจริงๆนะ
อ้าว
โอ้ร้อน
อะไรอันนี้อะไร
อุ้ยอะไรอยู่ในมือ
ถือซะสวยเลยเข้าวะเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์กูก่อนเคลียร์กูก่อนเข้าวะเนี่ย
นี่ไง NESCAFEBlendandBrew
เรียบร้อยเข้าเต็มๆแล้วงั้นเอามานี่กูเอาไปกิน
เอ้ยผมจะไปฝากแม่ผมของอร่อยอาจารย์
กินแล้วแอะมึงขายของขายของนี่ไปเลยไปเลยโอ
โอ้
้
ไม่ไหวไม่ไหว
พาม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 